แน่นอนนี่คือสคริปต์สำหรับวิดีโอเกี่ยวกับ สองพันยี่สิบห้า Honda Freed และราคาของมันในประเทศไทย ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Honda Freed สองพันยี่สิบห้า รถ MPV ที่ตอบโจทย์ทุกการเดินทางของครอบครัวและกลุ่มเพื่อน Honda Freed เป็นรถที่ได้รับความนิยมในหลายประเทศ และในปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่นี้ก็มาพร้อมกับการปรับโฉมและฟีเจอร์ใหม่ที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบภายนอกที่ทันสมัย ระบบเทคโนโลยีภายในที่ล้ำสมัยและสมรรถนะที่ดีเยี่ยมติดตามไปพร้อมกันเลย เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Honda Freed สองพันยี่สิบห้า กันก่อนตัวรถยังคงมาในสไตล์ที่เรียบง่ายแต่มีความหรูหรา กระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ ให้ความรู้สึกทันสมัยมากขึ้นไฟหน้าแบบเลดที่มีดีไซน์เรียวบางเข้ากับเส้นสายของตัวรถอย่างลงตัว กันชนหน้าถูกออกแบบให้มีความสปอร์ตมากขึ้นพร้อมช่องระบายอากาศที่ใหญ่ขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อน ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่คมชัด เพิ่มความโดดเด่นในทุกมุมมอง ล้ออัลลอยขนาด สิบหก หรือ สิบเจ็ด นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่เลือกช่วยเสริมลุคให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ส่วนด้านท้ายของ Honda Freed สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่มีความโฉบเฉี่ยวอีกทั้งยังมีสปอยเลอร์หลังที่ช่วยเพิ่มความสวยงามและสมรรถนะในการขับขี่ ในส่วนของสีสัน Honda Freed สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายสีทั้งแบบสีเมทัลลิกและสีพิเศษที่เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ ซึ่งทำให้ผู้ขับขี่สามารถเลือกสีที่เหมาะกับสไตล์ของตัวเองได้อย่างเต็มที่ มาดูที่ภายในห้องโดยสารกันบ้าง Honda Freed สองพันยี่สิบห้า ยังคงคอนเซปต์ที่เน้นความกว้างขวางและความสะดวกสบายเป็นหลัก เบาะที่นั่งออกแบบมาอย่างดีเพื่อรองรับทุกสรีระ มีที่นั่งให้เลือกทั้งแบบ หก ที่นั่งและ เจ็ด ที่นั่งตามความต้องการของผู้ใช้วัสดุที่ใช้ภายในห้องโดยสารเป็นวัสดุคุณภาพสูง ให้สัมผัสที่หรูหราและดูแลรักษาง่าย หน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่าย นอกจากนี้ยังมีระบบนำทางและการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่รองรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ระบบเสียงรอบทิศทางที่มาพร้อมลำโพงคุณภาพสูง ทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความบันเทิง Honda Freed สองพันยี่สิบห้า ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัย โดยมาพร้อมกับระบบ Honda Sensing ที่รวมเอาเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูงมาไว้ในรถคันเดียว อาทิระบบเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรก ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันพร้อมระบบตามรถคันหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา สิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและการเดินทางไกล ในด้านของขุมพลัง Honda Freed สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรแบบ DOHC VTEC ที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าและแรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับระบบเกียร์ ซี วี ที ที่มีการปรับจูนมาอย่างดีเพื่อให้การขับขี่มีความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันสูงสุด นอกจากนี้ยังมีเวอร์ชันไฮบริดที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งช่วยลดการปล่อยมลพิษและเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้เชื้อเพลิง ด้านระบบช่วงล่างและการควบคุม Honda Freed สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบกันสะเทือนแบบ MacPherson Strut ที่ด้านหน้า และ torsion beam ที่ด้านหลังซึ่งให้การทรงตัวที่ดีเยี่ยมแม้ในขณะขับขี่บนถนนที่ขรุขระ พวงมาลัยไฟฟ้าที่มีการตอบสนองที่รวดเร็วทำให้การขับขี่ในเมืองเป็นไปอย่างคล่องตัว สำหรับการประหยัดน้ำมัน Honda Freed สองพันยี่สิบห้า ทำได้ดีมากโดยรุ่นเบนซินมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ในขณะที่รุ่นไฮบริดสามารถทำได้ถึง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างดีเยี่ยม เมื่อพูดถึงราคาของ Honda Freed สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยจะมีการแบ่งออกเป็นหลายรุ่นย่อย โดยรุ่นเริ่มต้นจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่มีราคาสูงสุดประมาณ หนึ่งล้านสองแสน บาทขึ้นอยู่กับออปชันและฟีเจอร์ที่ลูกค้าต้องการ โดยในรุ่นไฮบริดอาจมีราคาสูงกว่ารุ่นเบนซินเล็กน้อย แต่ก็คุ้มค่าด้วยการประหยัดน้ำมันและการลดการปล่อยมลพิษ Honda Freed สองพันยี่สิบห้า ยังมีแพ็กเกจการรับประกันและการบริการหลังการขายที่ครอบคลุม รวมถึงการดูแลรักษาที่ง่ายและค่าใช้จ่ายที่ไม่สูงมาก ทำให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ว่าจะได้รับการดูแลอย่างดีตลอดอายุการใช้งาน หากคุณกำลังมองหารถยนต์ที่เหมาะสำหรับครอบครัวหรือการเดินทางกับกลุ่มเพื่อน Honda Freed สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยฟีเจอร์ที่ครบครัน และสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมอีกทั้งราคาที่ย่อมเยาเมื่อเทียบกับคุณสมบัติที่ได้รับ สุดท้ายนี้หากคุณชอบข้อมูลที่เราได้นำเสนอในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและรีวิวรถยนต์ใหม่ๆขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า